ข่าวเสาร์อาทิตย์
เช็คฮารูนนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็จะพาย้อนรอยนะครับไป ไป ไปชมนะครับ พระยุคลบาทนะครับเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์เคยเสด็จ ประกอบพระราชกรณียกิจเยี่ยมราษฎรที่เจาะบากงนะครับเจาะบากงเมื่อสามสิบสามปีที่แล้วจังหวัดนราธิวาสนะครับเชิญฮะ
อืม ค่ะเชิญค่ะ
สะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่อยู่ในพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จทรงงานที่บ้านเจาะบากง อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันได้สร้างใหม่เป็นสะพานคอนกรีต ชาวบ้านจึงได้พร้อมใจกันสร้างสะพานไม้เหมือนในอดีตคู่ขนานอีกครั้ง เพื่อพร้อมใจกันย้อนอดีตพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ปรากฏตามสื่อ พระองค์ทรงถือแผนที่และมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรคนหนึ่งบนสะพานไม้ ซึ่งราษฎรคนดังกล่าวคือนายพร้อมจินนาบุตร ขณะนั้นอายุได้ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวบ้านเจาะบากงที่มารับเสด็จ ทีมข่าวสำนักข่าวไทยได้เดินทางไปยังบ้านของนายพร้อม พบว่าปัจจุบันนายพร้อมได้เสียชีวิตแล้ว เหลือแต่ภรรยาและน้องสาวที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ น้องสาวนายพร้อมเล่าให้ฟังว่า ขณะที่นายพร้อมกำลังทำนา ได้ยินเสียงรถตำรวจทางหลวงนำขบวนเสด็จ จึงวิ่งไปรับเสด็จพร้อมๆกับชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เมื่อถึงสะพานข้ามคลองโต๊ะแดง นายพร้อมถวายความเคารพขบวนเสด็จ พระองค์จึงรับสั่งให้รถพระที่นั่งจอด และทรงมีพระราชปฏิสันถานกับนายพร้อม
รู้สึกว่าดีใจมากที่พระบาทสมเด็จได้เสด็จมาที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านที่กันดารเป็นหมู่บ้านที่ว่าชนบทแบบว่าไม่มีการฟื้นฟูแบบว่าเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่มากไงเพราะว่าทางราชการเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ผ่านมาแล้ว สามสิบสาม ปี สะพานไม้ดังกล่าวผุพังไปตามกาลเวลา และได้สร้างใหม่เป็นสะพานคอนกรีต วันนี้ชาวบ้านเจาะบากงและหมู่บ้านข้างเคียงทั้งไทยพุทธและมุสลิม จึงพร้อมใจกันร่วมสร้างสะพานไม้เหมือนในอดีต คู่ขนานกับสะพานคอนกรีตในปัจจุบัน เพื่อย้อนรอยพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐในการก่อสร้าง แต่นำเงินบริจาคจากราษฎรในอำเภอสุไหงโกลกได้จำนวน สามแสน บาท โดยมีนายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำศาสนา ทหาร ตำรวจและชาวบ้าน ร่วมพิธีตอกเสาเอก เพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการก่อสร้างสะพานไม้ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
วันนี้เราได้มาร่วมกันสร้างสะพานขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ เครื่องเตือนใจและความรักความสามัคคีที่พวกเรามีอยู่อยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานและที่สำคัญเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พื้นที่แห่งนี้ในอดีตนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลมาก แล้วก็เดินทางด้วยความยากลำบาก แต่พระองค์ท่านก็ได้เสด็จมาที่แห่งนี้
ในการสร้างครั้งนี้เนี่ย เราจะไม่ได้ ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับ ก็ได้ใช้งบประมาณการเขาเรียกถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่ามาเกปุลุหรือว่าบริจาคสุดก็ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
Kalau kita tak ada kan, apa dia kita nak buat? Tukar-tukar lo ni tu dia boleh main kayu, dia main besi dengan, dengan semi.
Lepas tu getah baru nak buat ni nak buat macam mana?
Beg sendiri, tak ada tukar beg, ada gapo.
สำหรับที่ดินบริเวณหัวสะพานแห่งนี้ ชาวบ้านได้บริจาคเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์สำหรับปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตอีกด้วย นับเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านและส่วนราชการในการร่วมสร้างสะพานไม้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จ และถือเป็นอนุสรณ์แห่งความสามัคคีของชาวบ้านเจาะบากง มูฮัมหมัดรุสดีเชคคารูน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
Buat dulu lah.
อืม
ว่าเป็นมหามงคลนะครับกับชาวบ้านชาวบ้านก็ซาบซึ้งนะฮะชาวบ้านเจาะบากงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันเห็นภาพนี้มานานมากนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน
แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนใช่ไหม
อุ๊ย อยู่นราธิวาสเลยเหรอคะ โอ้พระองค์ท่าน
เออท่านเสด็จไปทุกหัวละแหง
เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วคิดดูนะคะ
ต้องครับ
ค่ะ อ่ะ ดูรายการเราไปหลายท่าน